สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาเล่านิทานเรื่องผึ้งน้อยค่ะ ดูสิคะ ผึ้งน้อยเป็นยังไงบ้าง แล้วจะให้นักเรียนลองดูนะคะ ผึ้งน้อยเนี่ยมันจะรวมกันเป็นกี่ตัว หึง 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 ผึ้งน้อยบินมาหนึ่งตัว นักเรียนนับสิคะ หนึ่ง หึง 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 ฝูงผึ้งบินมาเพิ่มเป็นสองตัว นับ หนึ่ง สอง เป็นสองแล้วนะ ต่อไป หึง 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 ย่าผึ้งบินมาเพิ่มเป็นสามตัว นับ หนึ่ง สอง สาม นะคะ หึง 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 ตาผึ้งบินมาเพิ่มเป็นสี่ตัว นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ตาผึ้ง ย่าผึ้งแล้วนะ ต่อไปยายผึ้งแล้ว หึง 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 ยายผึ้งบินมาเพิ่มเป็นห้าตัว นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนะคะ หึง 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 พ่อผึ้งบินมาเพิ่มเป็นหกตัว นับสิใช่หกไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวแล้วนะคะ ต่อไป หึง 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 แม่ผึ้งบินมาเพิ่มเป็นเจ็ดตัว นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวนะคะ นับพร้อมๆ คุณครูเลย หึง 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 พี่ผึ้งบินมาเพิ่มเป็นแปดตัว นับพร้อมๆ กันเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ้าว พี่ผึ้งบินมาแปดตัวแล้ว ดูซิใครจะบินมาอีก หึง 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 น้องผึ้งบินมาเพิ่มเป็นเก้าตัว นับซิใช่เก้าไหม นับพร้อมๆ กัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้เก้าตัวแล้ว อ้าว ต่อไป หึง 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 หึงเพื่อนผึ้งบินมาเพิ่มเป็น10ตัว โห10ตัวนับสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ตัวเลย
ฝูงผึ้งเบิกบานได้น้ำหวาน แสนสุขใจ หึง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  ฝูงผึ้งกลับรัง สนุกจังสนุกจังไชโย เป็นไงคะนิทานเรื่องนี้ มีผึ้งทั้งหมดกี่ตัวคะนักเรียน กี่ตัวคะนักเรียน10ตัวใช่ไหมคะ มีใครบ้างเนี่ยมีใครบ้าง มีใครบ้างคะลองทวนสิมีใครมีปู มีใครมีย่า มีใครอีกมีตา มียาย มีใครอีกมีคุณพ่อ มีคุณแม่ ใครอีกไหมเนี่ย มีพี่ มีน้องมีเพื่อนแล้วก็ตัวเราเองนี่เห็นไหมคะรวมกันเป็นกี่ตัวคะนักเรียน10ตัวเลยใช่ไหมคะ นิทานเรื่องนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ค่ะ พบใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ